คนเดือดปะทะผีดุ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับเราสองคนวันนี้เราจะมานั่งดูธี่หยดเต็มนะครับทุกคนนะประมาณสองทีกว่า
แต่แค่จะมาบอกว่ามันสุดๆกว่าภาคหนึ่ง
สุดๆใช่ไหม
สุดจริง
โอเคเดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่าเราดูกันเนี่ยวันนี้สิบเดือนหน้าใช่ป่ะ
สิบเดือนหน้า
ให้เย็นเหมือนฟักให้หนักเหมือนหินอยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
ขอน้องกูไปแล้วอย่าเอามาคืนแล้วกัน
ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ลูกพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิพี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึงอะ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
พี่
ไม่น่าเข้ามาเลยกู
ตายหากันทุกคน
ไอ้สักมันเลื้อยมันกูไปแล้ว
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก
แม่
อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ ช่วยยี่ด้วย
ยี่
เจ๊
แย้ม แย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
อุ้ย เป็นไงบ้างภาคนี้
สุดยิ่งกว่าภาคหนึ่งคือคือภาคหนึ่งมันเป็นแค่ออเดิร์ฟเป็นแค่น้ำจิ้มคือภาคหนึ่งมันยังไม่น่ากลัวเท่านี้
เออใช่
แต่ภาคสองคือมันเจาะลึกลงไปมากกว่าภาคหนึ่งแต่
จะเปลี่ยนร่างแล้วไง
ใช่
มันมีภาคสามแต่ว่าเขาเปลี่ยนร่างแล้ว
ต้องเราดู
ภาคสองยังไม่ฉายเลย
ภาคสองไม่ใช่ จะบอกว่ามันสูสีพอๆกับไอ้นี่แหละวีนาน่ากลัวกันพอๆกันแหละแต่แบบ
อืมอืม
คือถามว่าระหว่างวีนากันเนี้ยคือไหนน่ากลัวกันคือวีนาดูแค่ teaser ถามว่ามันน่ากลัวไหมมัน มันมันมันก็น่ากลัวนะเพราะเลยบอกว่า TikTok มันมีหลายช่องที่รีวิวอยู่อ่าขนลุก
อืมใช่ไง แล้วก็จะเปลี่ยนร่างด้วยตอนสุดท้ายเห็นป่ะ
เออ
เออ
ช็อก ไปดูในโรงก็ช็อก
พอเปลี่ยนร่างปุ๊บมันจะไปต่อภาคสามวะ
ต้องรอดู
ภาคนี้น่ากลัวเยอะเลยนะ
น่ากลัวเยอะ
มีทั้งแต่งงานด้วยเนี่ย
ใช่
อืมไม่รู้แต่งงานใคร
ต้องไปดู
สิบตุลาเดือนหน้าพร้อมดูคนเดือดปะทะผีดุ
แม่ ช่วยยายด้วย
แต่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 เลยบอกว่าถ้าคนที่ไปดูยังไม่ได้ดูภาคแรกก็ไปดูภาคสองอาจจะไม่เข้าใจแต่
อืมใช่
แต่แต่แต่เลยบอกว่าภาคแรกอะถามถามว่าภาคแรกน่ากลัวไหมมันก็มีความน่ากลัวอยู่แต่แบบน่ากลัวไม่มาก
อืมภาคแรกไปดูใน Netflix ได้มีอยู่
เออ มีใน Netflix อยู่เราก็อยากจะบอกว่าถ้าทุกคนอยากได้คลิป teaser สั้นๆอยากได้คลิปไหนก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหาดู
โอเคทุกคนไปละไว้เจอกันคลิปหน้า <laughs> บ๊ายบาย
เจ๊
แย้ม แย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ